จนน้ำเต็มนะครับ แม่ติกแบบ Direct ทำงานนะครับ ปั๊มน้ำดูดน้ำไปเรื่อยครับจนน้ำหมดถังนะครับ หยุดการทำงาน น้ำเต็มอีกครั้งครับ แม่ติกแบบ Star Delta ทำงานนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อวงจรสลับการ Start Motor แบบ Star Delta กับแบบ Direct นะครับด้วย Latching Relay การทำงานของวงจรจะใช้สวิตช์ลูกลอยเป็นตัวควบคุม ระดับน้ำนะครับ ส่วนมอเตอร์จะมี 2 แบบ มอเตอร์จะมีแบบที่ 1 การต่อแบบ Star Delta นะครับ ส่วนแบบที่ 2 เป็นการต่อแบบ Direct หรือต่อแบบ Star ตรงนะครับ ก็ใช้สวิตช์ลูกลอยเป็นตัวควบคุมนะครับ เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ สวิตช์ลูกลอยก็จะไปสั่ง Latching Relay Latching Relay ก็จะไปสั่งให้ชุดแม่ติก ชุดใดชุดหนึ่งทำงานนะครับ ถึงช่วงขณะนั้นที่ Latching Relay ทำงานอยู่ นะครับ วงจรก็สลับแบบการทำงานแบบนี้ไป น้ำขึ้นน้ำลงสลับการทำงานระหว่าง แม่ติก Direct กับ แม่ติก Star Delta นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการต่อวงจรกันเลยครับ อธิบายการทำงานของวงจรนะครับ เริ่มที่ power supply 220 โวลต์ AC นะครับ ผ่าน circuit breaker มานะครับ ก็จะมีสวิตช์ลูกลอยนะครับ ไฟ L1 ครับ ผ่านหน้า contact ของสวิตช์ลูกลอยนะครับ สั่งให้ CR1 ทำงานนะครับ CR1 ทำงานนะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านหน้า contact ของ CR1 นะครับ มาเข้าคอยของ Latching Relay นะครับ หน้า contact ของ Latching Relay ก็จะมี 2 หน้า NO NC นะครับ หน้า contact NO ก็ไปต่อเข้ากับคอยของ Relay CR2 ส่วนหน้า contact NC ก็ไปต่อเข้า Relay CR3 นะครับ สวิตช์ลูกลอยทำงาน CR1 ทำงานนะครับ CR2 ทำงานนะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านหน้า contact ของ Overload นะครับ ออกจาก Overload ก็จะผ่านหน้า contact Relay CR2 นะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านเข้า Matic Main นะครับ ชุดนี้จะเป็น Star Delta นะครับ ชุดนี้เป็นชุด Direct นะครับ Matic Main ทำงานนะครับ Timer ทำงานด้วยพร้อมกัน ขณะที่ Timer กำลังทำงานนะครับ ไฟ L1 นะครับ ก็จะผ่านหน้า contact NC ของ Timer Relay นะครับ ผ่านหน้า contact NC ของ Matic ตัวที่ 2 นะครับ หน้า contact NC ก็จะทำให้ Matic Main และ Matic Star นะครับทำงาน จนถึงเวลาที่ Timer ที่เราตั้งไว้นะครับ ทำงาน หน้า contact ตรงนี้ก็จะจากออก นะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านหน้า contact ของ timer relay ตัวนี้นะครับผ่านหน้า contact NC ของ แม่จิกตัวที่3นะครับ ทำให้แม่จิก ตัวที่2ทำงาน แบบเดลต้านะครับ ขณะที่มอเตอร์ทำงานไป จนระดับน้ำลดลงนะครับ สวิตช์ลูกลอยตัวนี้ก็จะตัด แล้วก็จะต่อใหม่นะครับ ตอนนี้น้ำเต็มนะครับ Latching Relay ก็จะทำงานนะครับ หน้า contact Relay CR3 ของ Latching Relay ทำงาน ไฟ L1 จะผ่านหน้า contact NC ของ Overload นะครับ ผ่านจาก Overload มาเข้าหน้า contact NO ของ Relay CR3 ก็คือตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าคอยของแม่ติกตัวที่4นะครับแม่ติกตัวที่4ทำงานนะครับ วงจรก็จะสลับอย่างนี้ไป ตลอดนะครับ เพราะว่าชุดนี้มันจะมี2ชุดชุด เป็นแม่ติก Star Delta กับแม่ติกแบบ Direct นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอุปกรณ์ชุดแรกนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ลูกลอย นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ สายไฟเส้นหนึ่งนะครับก็ต่อเข้ากับ ลายและ L1 นะครับ ส่วนเส้นหนึ่งเข้ากับคอยของรีเลย์ CR1 ต่อไปเป็นตัว Latching Relay นะครับ Latching Relay 2 เส้นนี้เป็นคอยไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนสายไฟ 3 เส้นนี้ นะครับก็จะมี Common NONC นะครับ ตามวงจรนะครับไฟ L1 นะครับจะต่อเข้าหน้า Contact NO ของ CR1 ที่ขา 9 ออกจากขา 9 นะครับ เข้าขา 9 ออกขา 5 เข้ากับคอยของ Latching Relay แล้วก็สายไฟที่เป็น Common นะครับ ต่อเข้าด้วยกันนะครับที่ขา 5 ต่อไปครับ เรานำสายไฟนะครับหน้าแท็ก NO ของ Latching Relay นะครับ ต่อเข้า คอยของ Relay CR2 นะครับ ส่วนหน้าแท็ก NC นะครับต่อเข้าคอย Relay CR3 ตอนนี้ผมต่อชุด Latching Relay เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสายชุดต้นเข้าเรียบร้อย ต่อไปเรามาดูชุดของแม่ติก แบบ Star Delta นะครับ ไฟนะครับ L1 เข้า overload นะครับที่ขา 95 ออกที่ขา 96 นะครับ ไปต่อเข้ากับหน้าแท็ก Relay CR2 ที่ขา 9 นะครับ เข้าขา 9 ออกขา 5 ไปเข้าคอยแม่ติกตัวที่ 1 นะครับ สายไฟ เส้นนี้นะครับที่เข้ารีเลย์ CR2 นะครับ ที่ขา 5 เราจะนำสายไฟอีกเส้นหนึ่ง ไปเข้าหน้า contact ของ Timer Relay นะครับก็คือตัวนี้ เข้าหน้า contact ของ Timer Relay และเข้าคอยของ Timer Relay ด้วยนะครับ เข้าที่ขา 9 นะครับ สายไฟนะครับจากขา 5 ของ Relay CR2 ต่อเข้ากับ คอยของ Timer Relay และสายไฟเส้นหนึ่งนะครับก็ไปต่อเข้ากับขา 9 นะครับ ออกจากขา 9 นะครับหน้า contact NC นะครับ ที่ขา 1 นะครับ ไปต่อเข้ากับ ขาเบอร์ที่ 21 นะครับของ แม่จิกตัวที่ 2 เข้าขาเบอร์ 21 ที่แม่จิกตัวที่ 2 ออกที่ขา 22 นะครับ ไปเข้ากับคอยของแม่จิกตัวที่ 3 ต่อไปครับหน้าแท็ก NO นะครับ ของ Timer Relay นะครับที่ขา 5 ไปต่อเข้าขาเบอร์ 21 ของแม่จิกตัวที่ 3 เข้า 21 ออก 22 นะครับ ไปต่อเข้ากับคอยของแม่จิก ตัวที่ 2 นะครับ ไฟ L1 นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นไฟ L1 เหมือนกัน ต่อไฟ L1 นะครับเข้า overload ของแมจิกแบบ Direct นะครับ เข้าที่ขาเบอร์ 95 เข้า 95 นะครับออก 96 ไปเข้ากับ หน้าแท็ก รีเลย์ CR3 ที่ขา 9 เข้าขา 9 นะครับออกที่ขา 5 ไปเข้าคอยของแม่ติกนะครับ ตอนนี้ผมต่อวงจรเรียบร้อยนะครับนำรีเลย์ timer relay มาใส่นะครับ ทดสอบการทำงานของวงจรนะครับ on main breaker ครับ ขณะนี้ลูกลอย น้ำในถัง หมดนะครับตอนนี้น้ำกำลังเติมอยู่ จนน้ำเต็มนะครับ แมจิกแบบ Direct ทำงานนะครับ ปั๊มน้ำดูดน้ำไปเรื่อยครับจนน้ำหมดถังนะครับ หยุดการทำงาน น้ำเต็มอีกครั้งครับ แมจิกแบบ Star Delta ทำงานนะครับ สังเกตไฟนะครับ ตอนแรกไฟ แมจิก main กับ star ทำงานนะครับ timer ทำงาน จะตัดมาที่ แมจิก main กับเดลต้านะครับ เดี๋ยวผมตั้งเวลาให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ หยุดการทำงานนะครับน้ำเต็มครับ Magic Main Star ทำงาน ตามมาที่เดลต้านะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดถูกใจกดติดตามให้กับช่อง Kit DIY นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ